ครับผม มื้อนี้กลับมาพบกันอีกครั้งกับไร่กรกมลนะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับก็สิเป็นการถ่ายนะครับ จับสัดงัวนะครับ ซึ่งงัวแม่นี่นะครับ ผสมไปแล้วนะครับ ผสมไปแล้ว แต่ว่ายังทันได้ผ่าน มื้อนี้ครบรอบพอดีก็เลยมาจอบเบิ่งนะครับ มาจอบเบิ่ง ปรากฏว่านะครับ มีน้ำเมือกใสๆ นะครับ ไหลออกมา มีน้ำเมือกนะครับ อวัยวะเพศนะครับ อวัยวะเพศบวมนะครับ จิ๋มบวม อวัยวะเพศบวมนะครับ แล้วก็ช่วงประมาณเที่ยงก็เบิ่งสังเกตอาการนะครับ เต้นโคมลูกนะครับ สังเกตอาการแล้วเต้นโคมลูกนะครับ น้ำเมือกใสไหลออกหลายนะครับ ซึ่งก็ถือว่านะครับ เป็นสัดชัดเจนนะครับ เฮาสามารถเห็นได้นะครับ สามารถเห็นได้ สังเกตได้ชัดเจนนะครับ บ่ได้เป็นสัดเงียบนะครับ มองเห็นได้ชัดเจน มีอาการก็คือ หนึ่งนะครับ มีน้ำเมือกใสนะครับ มีน้ำเมือกใสไหลออกมานะครับ สอง อวัยวะเพศนี่นะครับ บวมนะครับ บวม จิ๋มบวมนะครับ สามก็คืออาการของมันนะครับ เต้นโคมลูกนะครับ ซึ่งก็ได้นัดกับหมอนะครับ สิได้เข้ามาผสมช่วง 4-5 โมงแลงนะครับ เพราะว่าเฮาจับสัดแล้วนะครับ ก็สังเกตแล้วกันอยู่ในช่วงก่อนเที่ยงนะครับ ก่อนเที่ยงที่มันเริ่มมีอาการนะครับ เต้นโคมลูก ก็เลยนัดกับหมอไว้นะครับ ให้เข้ามาผสมพันธุ์ช่วง 4-5 โมงแลงนะครับ เป็นรอบที่ 2 นะครับ ผสมรอบที่ 2 แล้วนะครับ มาลุ้นกันว่าสิติดบ่ติดครับ รอบที่ 2